เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า เป็นพระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารรวม แปด รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูป รับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูป และประโคมย่ำยามกำหนด หนึ่งร้อย วัน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศ สำหรับพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประดิษฐานเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร แวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวาง มีชุมสายฉัตรห้าชั้น บังแทรกฉัตรเจ็ดชั้น ต้นไม้ทองเงิน นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศพิเศษสูงสุดเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ พร้อมกันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร โปรดให้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาที่หน้าพระโกศด้วย